สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วยทีพอต วันนี้เรามีไอเดียชวนทำบราวนี่ช็อกโกแลตบาร์มาฝากกันค่ะ บราวนี่ช็อกโกแลตเนื้อแน่น ชุ่มฉ่ำเข้มข้นด้วยรสช็อกโกแลต หวานพอดี หอมคาราเมล ตัดเป็นแท่ง ทานง่ายอร่อยทุกคำ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มจากการทำคาราเมลกันค่ะ ใส่ทีพอตข้นหวานช่วยเพิ่มรสชาติหวานมันลงในภาชนะนำขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวจนสีเข้มและข้นขึ้น ค่อยๆเติมนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ช่วยทำให้รสชาติกลมกล่อมหอมมัน คนให้เข้ากัน เติมเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากันอีกครั้ง ปิดไฟแล้วใส่เนยสด คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำบราวนี่ช็อกโกแลตบาร์กันค่ะ ใส่เนยสดลงในภาชนะ ดาร์กช็อกโกแลตนำขึ้นตั้งไฟคนให้ละลาย ปิดไฟแล้วพักไว้ ใส่ผงโกโก้ลงในแป้งอเนกประสงค์ ตามด้วยผงฟูและเบกกิ้งโซดา เกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากันและเตรียมไว้ ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะ ตีให้ขึ้นฟู ใส่ทีพอตข้นหวานช่วยเพิ่มความหวานมัน ใส่ดาร์กช็อกโกแลตที่ละลายไว้ ตามด้วยกลิ่นวานิลา คนให้เข้ากัน และส่วนผสมแป้ง จากนั้นตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากัน นำใส่ถาดอบ นำเข้าอบไฟที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ประมาณ 15 นาทีหรือจนกระทั่งสุก นำออกจากเตาอบ ราดด้วยคาราเมลที่เตรียมไว้ให้ทั่ว พักไว้ให้เย็นลง นำมาตัดเป็นแท่งเท่าๆกัน นำเข้าแช่เย็นให้แข็งตัว จากนั้นใส่นมข้นจืดทีพอตแถบชมพู อุ่นร้อน ช่วยทำให้รสชาติกลมกล่อมและหอมมันในดาร์กช็อกโกแลต ตามด้วยเนยสดและคนให้เข้ากันจนละลาย ราดด้วยดาร์กช็อกโกแลตละลาย ให้เคลือบตัวขนมให้ทั่ว โรยหน้าด้วยเกลือเม็ดใหญ่ นำเข้าแช่แข็งอีกครั้ง พร้อมเสิร์ฟค่ะ บราวนี่ช็อกโกแลตบาร์สูตรนี้ต้นทุนไม่สูง 1 สูตรทำได้ประมาณ 32 ชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ชิ้นละ 9 บาท 67 สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรเครื่องดื่มและสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ